เราสามารถเดาได้ไหมว่าพ่อแม่เราหรือเราหรือใครคนใกล้ตัวหรืออะไรเงี้ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า
เดี๋ยวขอคิดนิดนึง คือเรื่องนี้ต้องตอบให้ระวัง ถ้าตอบสุดโต่งไปทางหนึ่งก็บอกว่าใครๆก็เป็นได้นะครับโรคนี้ทีนี้ก็ประสาทระแวงกัน นะครับกลัวทั้งวันเลยกลัวจะเป็นสโตรก
อืม
มีญาติผู้ใหญ่ผมรู้จักเนี่ยมีเพื่อนรักกันวันดีคืนดีเส้นเลือดแตกในสมอง แล้วก็ป่วยหนักไปเลย อายุเท่ากันเครียดไปเลยทุกวันระแวงวัดความดันวันหนึ่งหลายๆครั้ง
อืม
อย่างเงี้ย คือต้องบอกว่าสโตรกเนี่ยเวลาจะมัน สิ่งที่เราควรทำใจให้ถูกต้องกับมันก็คือว่าโรคนี้ถ้ามันจะเป็นเนี่ยมันมักจะเป็นกระทันหัน อาการเตือนเนี่ยน้อยครับที่จะเจอแต่ที่หมอเขาไปประกาศกันเยอะๆให้ระวังเนี่ยเพราะว่าถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บรีบไปโรงพยาบาลมันจะได้รีบรักษา
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วการไปจับตาเฝ้าระวังมันเนี่ยเสียคุณภาพชีวิตมากเพราะว่าอาการที่มันใช่สโตรกไหมวะไม่ใช่ไหมเหมือนเราระแวงโควิดนะครับประสาทกิน
อืม อืมอืม
นะครับน้ำมูกไหลนิดนึง
อืม
คอแห้งนิดนึงก็โควิดไหมวะอย่างเงี้ย มันรบกวนชีวิตมากๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่า
อืม
อยู่กันหลายคนก็ เป็นปัญหารวมหมู่อีกใช่ไหมครับ ลูกก็กลัวแม่ป่วยแม่ก็กลัวลูกป่วยชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วแบบไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นการมัวแต่กลัวว่าจะเป็นสโตรกคอยจับระแวงอาการไม่ควรทำเด็ดขาด
ครับ อืมอืม
แต่สิ่งที่ควรทำคือใช้ชีวิต หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงอันนี้ควรทำ
อืมอืม
หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงก็อย่างที่ว่าอดนอนนะครับเครียดนะครับกินอาหารไม่ดีไม่ออกกำลังกายเหล่านี้แต่ ก็ต้องเข้าใจชีวิตว่าต่อให้เราทำทุกอย่างเหล่านี้ดีหมดแล้วเราควรวางใจแต่มันก็ไม่ใช่ว่าชีวิตนี้มันการันตีไม่มีใครการันตีใครได้
อืม ครับ อืม
เส้นเลือดที่โป่งพองอยู่ในสมองมันอาจจะโป่งมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้ว แล้วเราก็เพิ่งรู้ อย่างเงี้ยครับเพิ่งแตกเงี้ย ถ้ามันไม่มีอาการนะครับไม่ปวดหัวไม่อะไรเลยมันอยู่ไปของมัน ก็ไม่ควรไปยุ่งกับมันอยู่ดี
อืม
เพราะว่าอะไรสมมุติว่าเราบอกต่อไปนี้ทุกคนประเทศไทยรวยมากทุกคนไปทำ MRI เช็คเส้นเลือด ถ้าเราจ่ายไหวนะคนละหมื่นเนาะ70
อืม
ล้านคนเนี่ย ปุ๊บ
อืม
ตรวจมาเสร็จเจอคนเท่าไหร่ไม่รู้เป็นแสนคนหรือเป็นหมื่นคนที่มีเส้นเลือดโป่งอยู่ข้างในแต่ยังไม่แตก เราจะปวดกะโหลกอีกว่าแล้วจะผ่าไหม
อืม
อยู่ดีๆเขาไม่เป็นไรไปผ่าเดี๋ยวเขาจะเป็นก็ได้นะ
อืม
คือเหมือนไฟบ้านเราก็สว่างดีทุกดวงแต่ไปส่องดูแล้วบอกสายไฟตรงนี้ไม่ค่อยดี
ครับ เออ
วันหน้ามันอาจจะหลุด ช่างบอกรื้อไหมพี่รื้อไหม รื้อไหมวางหม้อแปลงใหม่
เออ
โอ้โหได้กับเสียทำไมเนี่ยเพราะฉะนั้นการระดมตรวจกันก็ไม่ควร
เออ ครับ
เพราะว่าตรวจไปเจอก็ไปทรีตทุกคนก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นสรุปแล้วต้องยอมรับความเป็นจริงของชีวิตว่าฟ้าอาจจะผ่ามาลงเราเมื่อไหร่ก็ได้
อืมๆๆ ครับ อืม